อ่าโอเคเปิดละ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องแป้งฝุ่นยูดีนะคะวันนี้
เจ๊จอย
แมนเจจอยสิบวีนะคะ ก็จะพาไป ไปวายพี่จอนนี่
งานไป ไปงานมันเกิด
แมนว่ายงานวันเกิดพี่จอนนี่
ไปไหวบอกมึงไปไหว
<laughs>
<laughs>
ไปหาบอกว่าไปหาก็ได้
sorry sorry
ตามเสียงค่ะตามเสียงค่ะ <laughs> เย้
สวัสดีค่ะ
โอเค ค่ะ
ไหนครับ
เจ๊ค่ะ เจ๊จอยกำลังเข้าไปค่ะน้ำเกินน้ำทีมโดยเจ๊จอยค่ะ คุณน้องเคก็ไปด้วยนะคะโอเคค่ะ
ไปค่ะ เจอกัน
เจอกันค่ะที่งานค่ะ อ่าฮอดแล้วค่ะฮอดแล้วอ่ะ
ก็ยัง
เปิดละค่ะ
เราก็จะไป วันเกิด
ฮอดแล้วค่ะฮอดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะผู้ใดเนาะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวพาทุกคนไปเที่ยวได้เลย
ค่ะไปเลยค่ะโกแม่เป่งน้ำนาแล้วค่ะ <laughs>
เมย์ไงเด้
แม่ใหญ่พ่อไปละแม่เป่งแม่ใหญ่ ต้องชมจุดนี้
สวัสดีค่ะ
น้องแป้งมาเว้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเนยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีโอ้ยแม่น้องแป้งหวัดดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่หนู
ตั้งกล้องค่ะ
ครับ
<laughs> ตั้งกล้องค่ะปล่อยบ่ได้เลยค่ะ <laughs> เขาสิบ่
เขากำลังนั่นวะ
เขาสิบ่ให้เงิน
ครับ
<laughs> ค่าจับกล้อง
ครับมื้อนี้น้องแป้งก็ได้มาฮอดมาถึงเถียงนาอ้ายจอนนี่ครับ
ค่ะ
อืมครับ พี่โฟ ว่าสิมา มื้อแลงน้องแป้งว่าสิโชว์จักสามเพลงรวด
โบย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันก่อน
แล้วแล้วอันนี้นี่ต้องคุยกันกันนะคะ <laughs> เพลงละเพลงละ
เออ
เพราะต้องตกลงกันให้
เออ
แล้วต้องตกลงกันกันเพลงละก่อนดิ
รู้เรื่อง
เออ ให้ให้โป้กับเชกเป็นผู้เต้น ให้
อ๋อ
เออ
แป้งเป็นผู้ร้อง
เยอะ
เอา ก็ไม่ได้ดิ
สลับบ่ได้บ่ค่ะให้คุณให้คุณโป้ร้องให้สองคนนี้เป็นแดนเซอร์นะคะคือกว่าเลยค่ะ
ถ้าหนูลองนี่นะหนูว่า เรื่องคอมโบเว้ย
เออ
หมอลำเว้ย
เดี๋ยวนี้ไป
ไอ้จอนนี่ไม่ใช่
นั่งไปทั้งคืน
นั่นนี่เตือน
ไปวัดหัวแต่สีมาอยู่ที่สิไปยัง
ไปดูพญานาคกันนะคะทุกคน
ไปเลย นี่ค่ะพยัญ
โซนนี้ก็เป็นโซนซื้อดอกไม้นะคะเนี่ยใช่ป่ะ ซื้อดอกไม้แล้วแล้วก็เครื่องดื่มแล้วกิน
โซนดอกไม้และเครื่องดื่มค่ะแนวกินค่ะ
ก็เป็นผู้นี้ไงว่าท่านใดว่าท่านจะเป็นผู้ทายแม่เป็นผู้
เอ้ ย
เห็นปะ
เฮากะสิไป
พามาเที่ยวเราค่อยมาเที่ยวกันค่ะไปเลยค่ะ
เบิ่ง จ้ะโอเค พอกัน ดีเว้ย
อ่า ใกล้ถึงแล้วค่ะ คนยางหลายเลยไหมค่ะ เอาเพิ่นต้องเงิน ต้องปิดปากวะนี่ บ่ได้เอาผ้าปิดปากมา มีการตรวจนะคะตรวจอุณหภูมิก่อนเข้าหมดทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สามสิบเจ็ด สามสิบสี่จุดเก้าค่ะ
ค่ะ เอา ทุกคนใส่เมาแล้วค่ะ ตรวจอุณหภูมิ แล้วก็ เจลล้างมือ
เส้นซื้อเลยค่ะ คนหลายอยู่ไหนบ้าง
คนยางหลายเลยค่ะ อืม
โอ้ยอย่าใจกล้าเลย
อ่า มีมุมโอเปอเรเตอร์จอนนี่ นี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็นั่งเล่นรอ พี่โบนะคะ นี่กับเจ๊จอยสวยไหมคะ เจ๊จอยค่ะหน้าดิเอ้ย สวยมากค่ะทุกคน เออ บรรยากาศนะคะ กับวุ่นวายแน่ คนหลายขายดีขายดิบขายดีค่ะน้องเนยแม่ โอเค คนเยอะมากนะทุกคน ป้าเข้าไป หาเล่น
ถ่ายวิวปะไปถ่ายวิว
โอ้ยอ้วน เต็มนะคะ นั่งไม่ได้
เนี่ยคอยได้ลูกคอยยางเด้อ
เราจะเจอใครเอ่ยกำลังเดินมา ใครเอ่ย เราจะเจอใคร เจอใคร ใครเนี่ย ใครคะ
ลูกลูก
อุ้ยดาราดิดิ
ร้อนมาก
เดี๋ยวเปล่าถ่ายรูปน้ำก่อน แม่ <laughs> มาถ่ายรูปน้ำดาราก่อน
ไม่ได้แล้ว
โอวิน เราจะมาเซลฟี่นะคะ
บอกพ่อดิ
ดูอยากถ่าย มันเต็ม ไปถ่ายไม่ได้ มันเต็มอ่ะ
ตรงนั้นโอ้ตรงนั้นตรงยัง
ตอนนี้เรากำลังต่อคิวกันนะคะ
แถวท้ายรูป
แมนต่อคิวถ่ายรูปอันนี้กระเช้านะคะ มันมีหนึ่งเดียวเราต้องรอค่ะ <laughs> ไม่ได้อ้วนหอนบ่ <laughs>
อ่าอยากกินไอกิ้ม
ว่นอยากกินค่ะทุกคน
กินไอกิ้ม
อืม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 โอเคค่ะ รอต่อไป นี้อาเคซี่ตีหน้ากลมก็มาตามน้ำเฮาไปเที่ยงแล้วเด้อค่ะทุกคน ไปกันไม่ได้ถ่ายรูป
ที่ให้ความ
ทุกคนคะ
ห่วงใยประชาชนนะครับมาร่วมช่วยตรวจวัดไข้นะครับและ
ประกาศแล้วค่ะ ตรวจวัดไข้ค่ะยกไข้ตรวจวัดไข้ค่ะ
มาตรการของทางรัฐบาลนะครับ ขอบคุณนะครับครับผมขอบคุณทางเจ้าที่สาธารณสุขอำเภอตำบล
ว่าแมนข้อสกด้วยค่ะ คุณ จอนนี่นะคะ
และเจ้าที่อสมนะครับทุกท่าน
เพื่อนเพื่อนทำงานอยู่ค่ะเราเราไปรอ เราไปรอ
<laughs> ไปกัน คนยางหลายเลยไหมคะ
จังไหนเจ้าหน้าที่อสมนะครับเด้อการติดตรวจพี่น้องผมขออย่างเดียวอย่างพี่น้องผมยืน
นั่น
จุดนี้ห่อนนี่ดีครับผม
แค่ขบวนนะ
ยางน้ำดักไปหมด
<laughs> แค่ขบวนน้ำดากสาธิตเลยน้ำเงื้อมไปแล้วค่ะ โอ้ย
เอาคือไทยหลายกล่อง
แต่จะดัก <laughs> แต่จะทั้งดากก็ทั้งนาว่าได้บาทนี่เอา
บรรยากาศดีครับ
แล้วแซงหนาเลยครับ
มัน
แล้วแซงหนาไปเลย
มัน มันไม่เหยียบสนามหญ้าไหม
เด้อ
อ่าเขาต้องทำตามกฎเอ้ย
ยินดีต้อนรับน้องสาธิตสายต่อนะครับนี่คือคู่จิ้นแห่งใหม่คู่ใหม่ของค่ายมวยเสียงและก่อนนะครับโอ้จะว่าเถอะ
เออ
บท่านมาแล้ว
ท่าน
งามอยู่งามอยู่
ท่านมูเลย
แจ๋ว
ตอนนี้นะครับพี่น้องผู้ใดอยากพักนะครับตอนนี้เขาจะมีการเปิดให้นอนสีกันนะครับพี่น้อง
ช่องไหนเนี่ย
สามารถจัด
นะ
ช่องไหน
ได้
ช่องไหนเนี่ย
ถ่ายรูป
ผู้ใดเป็นคนเห็นคุณจูงมาเนี่ย
เอาแป้งเอาไป
แก้วครับผม แก้วนะแก้วนะแก้ว
แจ๋ว
ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับ
อาทิตย์
ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่นะครับกองจ้อง featuring กับแก้ว กองจ้องครับ
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ไอ้สาธิตว่าเศร้าให้เราลองเพลงเจ้าสันขนาดบอกแล้วยังบอกผิดขี้อยู่
บรรยากาศนะทุกคนอีสาธิต
ครับผมอยู่นี้ก็มีเครื่องดื่มบริการทุกท่านนะครับเอาขึ้นขึ้นก็ได้ครับผม อย่าลืมนะครับท่านใดไม่อยากทานข้าวเรามีข้าวปุ้นนะครับผม
นั่นเบื้องข้างหลังนั่นเบื้องแป้งข้างหลัง
อุ้ยขอโทษค่ะ
ชื่นมื่นแห้งนะคะ น้องนุ่นนันทพรนะคะ นักร้อง ค่ายคอยเกียร์
ส่งได้ยิกดิ
หรอ
ค่ะ <laughs> สำหรับทีนี้ก็ขอบคุณค่ะ